นัด1 ทุ่ม มันโอ้เล่นตอนนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
หัว
เวลาแล้วเยอะนี่ก็6 โมงแล้ว ไกลแล้ว
นาฬิกาหมอลูกกระตุ้มไม่แกว่งหรือเปล่า ไหนน้องๆขอเสียงน้องๆแดนเซอร์หน่อย
แดนเซอร์อยู่ตรงไหน
นะ พอ ครอดลูกน้อย
เฮ้เฮ้
มาทางนี้มาแม่มึงมานี่มา
น่ารักโอนมีแดนเซอร์แล้วมีแดนเซอร์ อ๋อ มีแล้วมีแล้วใส่แว่นแดงซะด้วย
มาทางนี้มาทางนี้มา
ผมนั่งดูทีวีได้เลย เฮ้เฮ้
ครอดลูกน้อยออกมา มองเห็นหน้าน่าแสนห่วงแลหา ไม่รู้หายพ่อแม่ชื่นชมเมื่อรู้เป็นชายแม่รักจับใจ
มาแล้วแดนเซอร์มาแล้ว เฮ้
เฝ้าจ้องมองจางนะผิวพรรณเหมือนพ่อเอาลูกละออเหมือนแม่
เฮ้
พอตนยิ้มแต่ แม่มองตาทั้งสงสารแต่แม่นอนแผ่เลือดพังแรงรถหมดด่างระหูตาแม่ลายอย่าเดือดอย่าร้อง อย่าเลือดอย่ารมแม่อมไม่ท้อคมคืนติดคอสุขจะแก้ไข มาทมคมคืนกำกลืนไม่คลายน้ำเกลือเค็มลายแม่ยังยอมกินแม่เจ็บระบมมาร่างบนหนักเบาเราแม่ไม่เอ่ยปากบน ทำเป็นบ้าบินวิ่งเวียนหวั่นไหว แทบวายชีวินเลือดรางไรรินต้องรายเวลาแม่ทุกอย่างของมันร้อนแท้แท้เลือดพังนอนแผล เปื้อนเสื้อผ้าทุกใดไม่แม้นแสนทรมานทุกของแม่ข้า ยิ่งกว่าใครใครเอาตั้งแต่ลูกไหลตกลกไหลตามเอาลูกไหลตกลกไหลตามเลือดนองเป็นน้ำว่าครั้งในนายฟังไรแน่นิ่งไหวติงไม่ได้รอดตัวมาได้ค่อยเบาอุ
โอ้ พอเป็นทารกพอตกถึงฟากโยนความลำบากให้กับมารดาก่อนคลอดก็ยากลำบากหนักหนา เมื่อคลอดลูกมาแม่ท้อ ละมานแม่ต้องแอบอย่างไฟอยากไร พอลูกละทมทนทุกข์ต้องอย่างไฟทานอย่าเลือดเผ็ดร้อนแม่ต้องขยันอุตส่าห์อดกลั้นกล้ำกลืนน้ำเกลือเป็นหวัดก็ช่าง ก็ช่างเป็นสางก็ตามอีแดงอีดำมาถูกลูกถูกพี่ เรียกมิ่งทิ้งควันและสงสารลูกนี้อย่ามอเขามีแม่ไปซื้อมา ทั้งพ่อทั้งแม่เหนื่อยแสนลำบากแต่พ่อเหนื่อยหนัก
แม่ก็จะลำ เอา
ในตอนที่ว่าเมื่อยามลูกร้องประคองให้นิ่งก็รักจากใจจริงไม่แน่งไม่นายตัวของพ่อแม่ สุดจะบรรยายกว่าที่ลูกชายจะใหญ่เติบโต ว่าส่วนบิดาคุนพ่อนันนา นันนาอุตส่าห์เพียรภาคทุกทนลำบาก ลำบากพระลูกหญิงชายหาเนื้อหาปลาทุกมามากมายลูกๆทั้งหลาย ทั้งหลายจำให้แน่นอนถึงคราวจนจนนั้นนะไม่บ่นเหนื่อยเหน็ด ว่าเหนื่อยเหน็ดคิดดู ให้เสร็จไปตามคำสอนทุกยากมากยิ่ง จะกินจะนอนพอต้องเดือดร้อนทุกยากมากมายทั้งสัตว์ตัวเป็นราคาเข็นให้ตายราคามากคาไม้ก็กำหนักหนาสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ พอไปเข็นคาละหาเลี้ยงลูกมา เปรี้ยวเค็มหวานข้าวถึงคราวอดอยากทุกยากต้องทำว่าต้องทำนะฝนตกพรำพรำพอไม่กลัวหนาวสู้รับเวรกรรมหาเลี้ยงลูกเต่าละงานหนักงานเบาพอก็ต้องทำถึงแดดจะกล้าเวลานั้นจะคำลาตาแดดหน้าดำว่าหน้าดำทุกอยากเลือดีบุกดงลงป่า ป่าพงพีทุกยากมากมีหาเลี้ยงลูกมาจะยากก็ตามพ่อจ้าต้องทนละเจ็บทั่วคุ้มคน คุ้มคนพ่อยังอุตส่าห์วิ่งเหนือวิ่งใต้เที่ยวไปหามาจับปูหอยปลาถึงบาปก็เอาหาเลี้ยงลูกเต้าด้วยความเมตตาอยากดีมีจน เพราะฉะนั้นคุณท่านทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายยิ่งกว่าภูเขาและจะหาสิ่งไหน มาเทียบเท่าคุนพ่อแม่เราแสนจะใหญ่
น่ากลัว เบาหวานขึ้นแดนเซอร์ซะมั้งแดนเซอร์เราแย่แล้วความดันขึ้นหรือเปล่า
จะโต อย่างนั้น
ถ้าความดันเบาหวานขึ้นก็นั่งบ้างก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะ
โอ้ไม่เป็นไร
เอานี่ลูกเอ้ยฟังแล้วนึกจงมันและนึกถึงเรื่องนี้นะนึกกันให้ดีให้ดุดให้ดื่มไปมีคนรักที่มักรักดิ่งดูดดื่มรักได้รักดีลูกเป่าเป่าวอนนะเสียงอ่อนเสียงหวานแต่คำรำพันนะอย่างนั้นอย่างนี้ได้ลูกรักแน่เมื่อกี้ลูกมีพอไปได้ดีมาลืมมารดา ได้พ่อไม่ได้แม่ไม่ลืมพ่อแม่เก่าพ่อแม่ของเราสู้อุตสาห์อมยาพ่นยาทาปอดน้ำข้าวปลาให้ลูกทุกวันเห็นลูกร้องไห้ละใจแม่แทบขาดนะโอ้ซ้ายสว่างทูลหัวของแม่ลูกร้องไห้จากว่าแต่ชาแต่ อุ้มลูกของแม่ใส่ตัก แม่ก็ควักน้องโพให้ดื่ม คิดเอานะน้องโพขอเสียงปรบมือให้น้องๆแดนเซอร์หน่อยโยมเดี๋ยวแม่ไปพักขากันก่อนนะเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่มาเซิร์ฟกันใหม่ ลูกเอ๋ยอย่าลืม ค่าน้ำนมมา